สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ตอนนี้ 5 โมง 32 นาที รอน้ากับหลานสาว ให้เพิ่นที่จุดนัดเจอนะครับ ตรงข้ามโฮมโปรบางพลี เฮาอยู่แมคโคร คุณนายเฮา อันนี้ก็เด็กน้อยขี้ดื้อ ขี้ดื้อไหมน้องแกน ขี้ดื้อไหม ขี้ตาก็บ่แกะออกนะ อู้ ในก่อนบ่เงี้ยนึงนะ เออ ขี้ตาเอ้ย มันเฮ็ดหน้าตาเอ้ย
ไม่ได้สนใจอะไร
รออีกสองคน ก็จะไปเที่ยวครับ นี่เฮาให้กำลังใจนางเอกกำลังสิสวยครับพี่น้อง
สิหักสิกินบักส้ม
นี่ครับ เขาให้กินบ่สรุป
ก็กินได้ แต่ว่ามันรู้สึกมันสิหัก
เดี๋ยวรอดู
ก็นอนสิ
อาเอิญมาก็ดู
มันสิแบบ
เขาบอกว่า เออ ทำสวยก็ทำไปเถอะ อย่าไปสนใจซุมพวกนั้นเลยครับ
นี่ทำอะไรอ่ะ
สิหักน่ะ
เออ
มันแบบสิหัก มันน่าไอแบบว่า อันนี้รถนะ
เออ อันนี้ก็สิได้พาไป
คือจังหนูเมารถนี่ละ
เออ มันธรรมดาล่ะ หนูต้องนอนหลับตาไปเลย พักนอนไปเลย มันจังบ่ต้องเห็นหน้ารถ
เอาของ
พาผู้เฒ่าไปพร้อม
อันนี้ตัวอะไร เอา ใครจะกินก่อน ใครจะ เอ้า
อันนี้ย่านแต่บ่ได้ไปเด้ อันนี้น้อยนี่ นั่งเฝ้าว่าซั่น
นี่ทำอะไรอ่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถามว่าซั่นเนาะ สอว่าซั่นเนาะ จักสอเอาหยังเนาะ
เขาสิเขาทำอะไรอ่ะลูก ไปส่งโรงเรียน
เขาสิไปเที่ยวทะเล เขาสิไปเมืองปลาโลมาเนาะ
เขาขี่คอไปแล้วเลย
เดี๋ยวรอหลานสาวครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่บุ กำลังเลิกงานเนาะ
แล้วบ้านอะไรอ่ะ
กำลังสิเตรียมตัว เอาผ้าห่มบ่
มันคือบ้าน
เอาผ้าห่มมาดิ ผ้าห่ม
กินได้เจนกินหน่อย
กินหน่อย
ไปมากับ
เอาจักหน่อยแอร์ก็สิเย็นได้อบัดนี้ มันค่ำ นี่เฮาก็อยู่ที่บางพลี เป็นจุดนัดพบเด้ จุดนัดพบ ข้างหน้าก็มีตลาด
เออ มันคือบ้าน
เป็นคิวรถ ขึ้นไปนี่ครับ ไปทางไปพัทยาชลบุรีครับพี่น้อง
มีหยังกินบ่วะ
มี ไปย่างเบิ่งบ่ซั่น
ไปบ่
ไป
ย่างก็ได้
โอเค
ไปมันย่อยก่อน
ผู้ใดอยู่เทิงรถอยู่นี่เด้อ อยู่นี่ล่ะ
มันเป็นอีกแล้วเหรอคะ มันเป็นอีก
ปิดตาหน่อยนะ ปิดตาหน่อยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาหลับตาก่อน
นี่ครับ สุดยอดบรรยากาศ สุดยอดมาก เอา เทิงๆ รถก็มีขยะแหม เออ เอาไปให้เพิ่นถิ่มก็ได้ตั๊ว ไปถามยายเปิดหลังรถ
ขยะเนี่ย สิฮากแหม
เออ
เหม็นรถ อยู่ก็เหม็นรถ
เหม็นคือกันเหรอ
เออ
อ้ายก็เหม็นคือ
มัน
แสดงว่ามันเป็นเหม็นนำผ้าห่มบ่วะ
บ่ มันอาจจะเหม็นนำไอ้กล่องบ่ ลังข้างหลังใช่ไหม
เออ นะ กลิ่น น่าจะเป็นกลิ่นอัน ไอ้เห็ดไหม
อิหยัง เออ นั่นล่ะ
เห็ด
แต่เฮาบ่ได้เอาออกแล้วมันติด จอดรถตากแดดมันก็เลยกลิ่น มันก็เลยเป็นเสียหาย
แม่น ย่างเอาไปนี่ กับข้าวก็มีส่ำนี้ตั๊ว พี่น้องครับ เราจะไปเที่ยวแบบครอบครัวเด้ ไปเที่ยวครอบครัว ปีหน้าถ้ามีเงินสิเหมารถตู้ไปอยู่ เหมาแมนไปเบิดทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันดี ปีนี้เราไปที่จันทบุรีนะครับ ไปหม่องจันทบุรี สิกินหยัง อันนี้ข้าวต้มราดหน้า ก๋วยเตี๋ยว น้ำ ต้มเลือดหมูข้าวเปล่า คือสิอยากฮากแต่เป็นชีวิตกรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย ชีวิตกรุงเทพฯ หลังจากเลิกงานแล้วนะครับ โอ้ เน็ตสิเบิดตัวนี้ไหม ไปทางพุ้นชลบุรีครับพี่น้องครับ ชลบุรีครับ ชลบุรี พัทยา เอาวะ ผลไม้ครับ ผลไม้
เดี๋ยวมันเปรี้ยวมัน โตนั้นเปรี้ยว เปรี้ยวเยอะ
เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวมันนะ
ยอดครับ บรรยากาศมากครับ ป๊าด กรุงเทพฯ แหม คือวุ่นวายแท้พี่น้อง รถก็หลายหลาย รถเยอะมาก กทม. ครับ เยอะมาก
ฝรั่งผ่านมา
เดี๋ยวเรารอหน้าเขาก่อน จะได้ออกเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมือง เจ้ายังอีกบ่นี่ รถ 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 ซื้อซ้ำเนี่ย บ่ เออ คัน เออ แมคโครโลตัส
แม่บ่เห็นเด้
ไป
หนูอยากกินข้าวแล้ว
เออ อยากกินข้าวแล้ว เป็นได
หนู
นี่ไหมลูก
อยาก
เชิญจ้ะลูก
หนูอยากกินลูกชิ้น
เหม็นคือปลากระป๋องอยู่ใช่ปะ
พ่อบาส
แม่นบ่
ซิมขนม มาล่า
เอาติ
มาล่า
โอ้ สิแม่นตัวนี้ละจัน อะไร เอาอะไรมาให้
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เอา เอานี่ ถือ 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 เอา โทรหาเพิ่นไปล่ะ
ไม่ โทรศัพท์นี่
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อน พอดีล่ะ อีก 1 นาทีครับ พี่น้องครับ ประมาณ 200 เท่าไหร่โล วัดกิโลให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ใช่ละสู โลตัสจันทบุรีแม่นบ่
ใช่แล้ว เห็นโลตัสก็ถึงบ้านเลย เลยไปนิดนึงก็ถึงบ้าน
222 กิโลพี่น้องครับ ดูว่าเราจะถึงกี่โมง จะถึง 2 ทุ่ม 50 พะนะ เออ 2 ทุ่ม 50
มันเป็นคนอ้วนนะอีแกน
ฮอด 2 ทุ่ม 50
ลูกจะอ้วนกัน
ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ